มา Resident Evil สี่ Remake Chapter ห้า
よし、
นะครับผม
まずはここを出るぞ。
โอ้ย อย่าแม่งมันให้ปล่อยให้มันเห็นกูเลย ตอนนี้ผมมีอาการท้อนิดหน่อยนะครับ คืออัดรอบที่แปดแล้วล่ะ
あのはしごを。
え？
อันนี้ผมท้อมากเลย
わかった。
นี่คือการอัดรอบที่แปดของผมนะครับ โอ้ย
他に出口はないみたい。あ、ありがとう。
อันนี้คืออีก save หนึ่งนะครับ เพราะ save นั้นผมเล่นจบไปแล้วแต่ไมค์ผมเกิดมีปัญหานะครับ
この先は危険だ。
โอเค
離れるなよ。
うん。
อันนั้นก็คือแบบผมทำแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ แต่ไมค์ ไมค์มันไม่เข้า เลยต้องมาอัดใหม่ เลยต้องใช้ chapter นี้มาแทน ขี้เกียจเล่นใหม่หลายรอบแล้ว รอบนี้รอบที่แปดกูต้องทำให้ได้แล้วกัน เสียบแม่งก่อนเลยเฮียนี่
来るぞ、後ろにいろ。
มาละ
なんなの、どうかしてるわ、あの人たち。
เฮียอะไร เตะแม่ง
近くにいろ。
オッケー。
下がってろ。
わかった。
ลมสักทีดิวะ เตะ โอ้โห งอกโคตรเยอะเลย งอกแยะ เมื่อไหร่จะเลิกงอกทีวะ ระวังไว้ด้วย งอกอีกแยะ งอกอยู่นั่นแหละ เชี่ยนี่
いい加減にしてくれ。
งอกอีกแล้ว งอกอีกแล้ว งอกเยอะเหลือเกิน ป้ามึงรวยงอกไงวะ มึงไม่ต้อง แฮร์รี่ เอาเบิร์ดศูนย์หนึ่งไปแดกไป ยิง ยิงก่อน สกัด สกัดดาวรุ่ง เตะแม่งก่อน แฮร์รี่ เตะแม่งเลย มึงจะปัดที่อะไรหลายรอบฮะ เออ ล้มไป ล้ม เออ ขาขาดไปดิมึง
行こう。
うん。
อีโค มานี่ เออ เออ ยัง ยังชักดิ้นชักงออีกเหรอ ไอ้แกะ งอกอีกแกะ ไม่เลิกงอกสักที มาคราวนี้กูต้องทำให้ได้แต่ก่อนอื่นเลยกูขอซ่อมเกาะก่อน
新しいのが入っウェルカム。新しいの入ってる。大敵な旅を。
โอเค
ねえ、ちょっと休憩しない？
ダメだ、我慢してくれ。
わかった。
โอเคแฟต
ハニガンの予報が当たったな。
ปา ตายซะ เอ้ยน่าจะได้ใช้แฟตอีกรอบ รอแป๊บนึงเด้อ ไอ้เหี้ยจะทิ้ง ไอ้เหี้ย stop ไอ้เหี้ย stop เตะแม่งก่อนเลย โนสุเกะมึง ไอ้เชี่ยแอลลี่เกะกะจริงว่ะ ยิงแม่งสกัดสกัดดาวรุ่งสกัดสกัดสกัดดาวรุ่ง ตายซะ มึงก็ด้วย มึงมึงเท่เหรอมึงถีบว่ามึงเท่เหรอ ฮะ ไอ้ มึงมึงมึง มึงก็ด้วยมึงก็ด้วย ไม่โดนโว้ย ไม่ต้อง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  เออ เออเกือบไปแล้วเปล่ากู
こっちだ。
ทางนี้
オッケー。
中から開けてくれ。
โอเคฝนตกหนักอะเข้าใจ อื้อหือ
開けた。
เปิดแล้ว
さすがだな。
โอเค ไป ไปเอาสมบัติกัน
家に帰りたい。
อยากกลับบ้านจังเลย โอ้โห มาอันนี้ โอเคเปิดสวิตช์ อืม แล้วก็
来い。
ทางนี้
待ってて。
โอเค
何なのここ。
ไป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 เอาสมบัตินี้ ล่อกลับไปที่เดิมโอเคไปหมาหนึ่งตัวข้างหน้าเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งพร้อม
行かないでよ。
<coughs>
待ってよ、レオン。
วิ่งช้าเองกับคุณเธอเขาบอกให้รออ่ะช้าเองช่วยไม่ได้โอ้โหเปิดประตูมา
来たな。
ยิงไปหนึ่งยิงไปสองตื่นไหมตื่นไหมตื่นไหมเอออ่ามันเป็นอะไรกับพิซซ่าปะวะกูถามจริงอ่ะเอ็ดอะไรกับพิซซ่าเนี่ยฮะเฮ้ยไปไปลงเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งยิงหัวก่อนเลยอากาลาดโลยิงหัวเตะมาเองก่อนเลย <coughs> ลุกไหมลุกไหมลุกมาลุกเหี้ยดีด้าแพรรี่ทันเลยฮะโอเครีโหลดตีสี่ตัวแต่กูไม่ไปละอีกสี่ตัวอีกตัวระวังด้วย
もうやだ、なんなのよ。
อืมยิงก่อนหนึ่งตัวมาดิมาดิลูกซองลูกซองกูอัดกูอัดเลยนะเอาลูกซองอัดเนี่ยงอกอีกแกเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งยิงแม่งนี่ก็อีกหนึ่งเขาตายเลยเหรอเออดีว่ะมาละตาย รอแป๊บ ให้ตัวเฮียอีกหนึ่งตัวมาก่อน ไม่รู้อิโนสุเกะมา ไม่เห็นอิโนสุเกะไม่เห็น อุมฟอราสเตโร อุมฟอราสเตโร มึงจะตายกูไหม อิโนสุเกะมึง มึง เตะ มึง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  เตะ
邪魔だよ。
สกัดสกัด สกัดสกัด ล้มดิวะ ไอ้เชี่ยไม่ทันอีกแล้วโอ้ยแม่งว่าแต่ดีเลย ยิงยิงยิง ล้มดิล้มเลยวะ เตะแม่ง มึงมึงมึง อืมเชี่ยเกือบโดนแล้วปะล่ะกู โอเคตรงนี้หนึ่งตัวยิง แล้วก็เก็บของนี้ อืม แง่แล้วก็เออ เดี๋ยวผมมาแป๊บ
お前。
おい、聞けって、こないだは、まあ。
ああ、そのことだ。
いやあ、迷子のセニョリータは見つかったみたいだね。
セニョリータじゃなくてアシュリーよ。あなたは。
ルイスだ。よろしく。
よし、自己紹介は終わりだ。それじゃ何者だ。目的を言え。
いい質問だ。だが残念。
มาละ
隠れろ、早く。
ならここだ。ほら、手を貸せ。
アシュリー、こっちだ、急げ。行くんだ。
โอเค
オーケー。ゲーム開始だ。
เอาละ
レオン！
เอาละตรงนี้ไปตรงนี้เลย
敵は大軍、味方は二人。おまけに相手はうーわ、化け物ってきた。ウォームアップしとけよ。
แล้วก็ดัน อืม
準備はいいか？
ああ、あとはそっちが口を閉じればな。
โอเค
釣れないな、カウボーイ。
ออกไป โอเคติดขี้สองตัวเลยนี่หว่า <coughs> ไหนวะ ตรงไหนตรงไหน ยิง
任せろ。
เตะ
もっと足が滑った。
งอกอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้อง เข้ามาเข้ามาแล้วก็ต้องโดนส้นตีนกูนี่
よし。
เชี่ย เตะ ไม่ต้องเข้า งอกแยะ ไหนวะ ไอ้เชี่ยนี่มือเปล่าอันตรายสุด <coughs> เตะ เอากำแพง โอเค
邪魔だよ。
ขอใช้สมาธิหน่อยนะ ไม่ต้องไม่ต้อง โอเคได้มาแล้ว เชี่ย โอเคไม้ ไม้อีกหนึ่ง แพรรี่
わかった。
เตะ
もっと足が滑った。
เชี่ยเอาไปซื้อหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
よし、ここは大丈夫だ。
ไงมันก็ต้องเอาบันไดมาอยู่แล้ว เก็บมาให้หมดก่อน โอเคมาเก็บบันไดมาแล้ว ก็เตะไปเลย ก็มันจะขึ้นมา ยิง เตะ
残念だったな。
ตายยากเกินนะมึงอะ เฮ้ยหลังหลังหลัง ไม่ต้องขึ้นไอ้ห่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดิ
残念だったな。
ทำแบบนี้นะ อย่าให้มันขึ้นมาถ้าตรงไหนเสือกก็นั่น
登ってみろ。
ไม่ต้อง ไม่มึงขึ้นมาหรอก ออกไป
プレゼントだ。
ไม่ต้อง ไม่มึงขึ้นฮิโดสเกะ แฟต
相手してられるか。
เอาเข้ามาปึ๊บแฟตไป ยิง เตะ เอาพี่เสียบนั่นแหละ ตาย ตายซะ โอเค reload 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 โอเค โคตรเหนื่อยเลย